กราบเรียนท่านประธานครับกับผมพันตำรวจเอกสนธยาแสงเภา ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาจากการสรรหาองค์กรภาคเอกชนกับผมขอประธานกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังผู้รับผิดชอบในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาทิเช่น ร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุง ท่านผบ.ตร.ท่านประธานครับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาประการหนึ่งก็คือการควบคุมตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล กรณีที่มี นักท่องเที่ยวชาวแอฟริกาใต้ท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้มีการร้องเรียนผ่านหนังสือพิมพ์เดอะสตาร์และหนังสือพิมพ์มติชนว่า มีตำรวจ ได้ ทำการจับกุมและต้องเสียเงินกว่าล้านบาทเพื่อแลกอิสรภาพ เหตุเกิด เมื่อวันที่ 2 กันยายน 54 เขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธรฉลอง จังหวัดภูเก็ต ก็ผมในฐานะที่เป็น สมาชิกวุฒิสภาและเป็นกรรมาธิการการยุติธรรมและการตำรวจวุฒิสภาซึ่งมีท่านพลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์ได้ลงพื้นที่กับอนุกรรมาธิการครับ ผมเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการในตำรวจมีท่านพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์เป็นประธาน ประธานอภัยต้องเอ่ยนามท่าน ก็ผมได้ลงไปเมื่อศุกร์เสาร์นี้ครับท่านประธานจากการตรวจสอบปรากฏว่าตำรวจเสียหาย ทั้งที่ได้กระทำตามอำนาจหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายทุกประการ ที่เรียกรับหรือยอมจะรับผลประโยชน์ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจครับ เป็นหน่วยงานของขบวนการยุติธรรมสำนักหนึ่ง ได้เรียกเงินไป8 ล้านเอกสารอยู่ในมือของผมถ้าจะ ผ่านไปยังท่านประธานก็เกรงจะเป็นการเนิ่นช้าและกราบเรียนว่า กรรมาธิการหลายคณะครับลงไปแต่ต้องมาประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริงครับตำรวจที่ทำความดีจะได้มีกำลังใจดังนั้นผมขอกราบเรียนท่านว่าตำรวจที่สภ.ฉลองพนักงานสอบสวนได้ทำไปตามหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายทุกประการครับผม